สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เมื่อวานนี้ได้รับโชคลาภจากเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มนะคะVIP เลขเด่นแม่มดหน่องนะคะ ตัวเลขที่ให้ไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม 2564 สีมงคลนำโชคจะมีสีเขียว สีม่วง สีดำ เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 7 เลข 9 เลข 4 เลข 1 และเลข 2 นะคะ เมื่อเราจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 794 791 792 941 942 412 417 127 129 และ 274 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 79 74 71 72 94 91 92 41 42 และ 12 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆนะคะ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชค นอกจากนี้นะคะทะเบียนรถค่ะ รถที่คนวันอาทิตย์นั่งเป็นประจำ หรือรถที่เป็นชื่อของคนวันอาทิตย์ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมนะคะ หรือถ้าไม่มีรถเป็นของตัวเองนะคะ รถรับจ้างที่นั่งเมื่อเช้านี้ หรือนั่งภายในวันนี้นะคะ คือสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง 71625 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ เลขที่ที่คุณอยู่อาศัยนะคะ และนอกจากนี้ 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 14059 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าเลขที่สำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้นะคะ วันนี้คนวันอังคารต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุอันตรายเกี่ยวกับรถนะคะ เกี่ยวกับของมีคม เกี่ยวกับของร้อนนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ตรวจตาให้ดีนิดนึงนะคะ เรื่องปลั๊กไฟ เรื่องการต้มน้ำ เรื่องเตาแก๊สอะไรต่างๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 17638 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้นะคะ ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบายนะคะ อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครตายช่วงนี้ อายุคนตายหรือเลขฝาโลง คือสื่อนำโชคคนวันพุธกลางวันนะคะ เลขเด่นเสริมดวง 13478 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ หรือวันนี้ถ้าคนวันพุธกลางคืนได้ไปธนาคาร เลขที่บัตรคิวธนาคารก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ เลขเด่นเสริมดวง 091 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสจะฝันแม่นนะคะฝันถึงใครซื้อยกคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะและนอกจากนี้หากคนวันพฤหัสช่วงนี้ได้ไปทำบุญอย่าลืมเสี่ยงเซียมซีเลขเซียมซีก็เป็นสื่อนำโชคคนวันพฤหัสนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส18592ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากพระราหูถ้าคนวันศุกร์บูชาพระราหูนะคะหรือถ้าไปสักการะถึงที่เลขเซียมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคนะคะ วันนี้เด่นมากๆเลยนะคะสำหรับพระราหูกับคนวันศุกร์เลขเด่นเสริมดวง15283ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักค่ะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คนวันเสาร์รักมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นอายุคุณพ่อคุณแม่สามีหรือภรรยาหรือลูกหลานนะคะและนอกจากนี้เลขที่บ้านนะคะบ้านที่คนวันเสาร์นอนเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชคก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะหรือถ้าได้รับโชคลาภอย่าลืมทำบุญให้ท่านด้วย เลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์69417นะคะ สำหรับเลขเด่นที่แม่มดให้ไปในวันนี้นะคะสำหรับฮานอยมาเลแล้วก็เลขหุ้นต่างๆนะคะวันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคและเลขเด่นประจำวันนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะฝากกดติดตามช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะและถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มนะคะเลขเด่นVIP เลขเด่นแม่มดหน่องนะคะซึ่งแม่มดจะมีเลขเด่น ประจำวันนอกเหนือจากที่ให้ใน YouTube นี้นะคะ สามารถทักเข้ามาใน Line ID ที่ปรากฏบนปกเพจนี้ปกเฟซนี้ปก YouTube นี้ได้เลยนะคะ ID LOVRS 1969เนี่ยนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่ม สวัสดีขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ